เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War Chronicles นะครับผม อยู่กับ BLUECHANEL นะครับวันนี้ก็จะพามาดูนะ ทีมนะครับบ้านๆเลยมอนบ้านๆนะสำหรับลงดันนะครับหา rune เพื่อนๆนะครับเดี๋ยวนี้เราจะพาไปดูนะก่อนที่จะไปดูนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BLUECHANEL ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้ เติมโค้ดสตรีมเมอร์นะก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับนี่เลยครับผมโค้ด BLUECHANEL นะครับตรงนี้นะสามารถกรอกกันได้เลยนะครับจะได้วัตถุดิบแล้วก็ scroll ส้มอีก7ใบนะครับอ่ะ พูดถึงในเรื่องของ dungeon นะครับนี่เพื่อนๆวิธี การผจญภัยนะครับ ถ้ำต่อมน้ำตานะทุกคนนะก็หลายๆคนนะครับน่าจะ คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีในการหา rune นะครับแต่ทีนี้ในการอัปเดต patch นะครับมี rune 6ดาวเข้ามาใหม่นะเพิ่มเข้ามานะครับจากปกติ15ชั้นใช่ไหมที่จะได้ rune นะฮะ rune เนี่ย5ดาวเนาะ ก็จะมีในส่วนของเลเวล1แล้วก็เลเวล2นะครับ เลเวล2เนี่ยเรียกว่าเพื่อนๆจะได้สิ่ง drop ตามนี้เลยนะนี่นะของโคตรดีเลยทุกคนและที่สำคัญนะครับ rune ดาบนะครับแล้วก็ rune โทสะนะครับจำเป็นมากๆในการทำทีมฟาร์มเนาะในอนาคตนะครับไม่ใช่ในอนาคตเนี่ยณตอนนี้ของเรานะครับแต่ว่าผมนะไม่มี monster พวก ไม่มี monster ดีๆกับเขาครับก็ต้อง ใช้ monster ที่เท่าที่เรามีนะเห็นไหมบางคนก็ใช้เป็นพวกกินไฟบางคนก็ใช้เป็นเลเวลไฟอะไรพวกนี้เนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะครับ monster ที่ผมใช้นะใน dungeon นี้นะครับแล้วก็บอกเลยว่าบางตัวเนี่ยทำ rune ง่ายมากๆนะครับตัวแรกนะครับผมเป็นน้องคอลีนนะครับนี่เห็นไหมก็ rune นะครับ rune หลักก็จะเป็น HP นะครับแล้วก็ HP แล้วก็ HP นะครับก็คือเน้นเลือดนะครับผม แล้วก็ใส่เป็น rune พลังนะครับเพราะว่าใส่2เซตเนี่ยให้ค่าของ HP สูงสุด 15% นะครับเราใส่ไป3เซตเลยทุกคนนะครับอ่ะมาดู stat กันเนาะเลือดก็อยู่ที่ 73,368 นะครับ attack speed เนาะก็คือไม่ได้เน้นมากนะครับลงดันเนาะไม่ได้เอาไปตีคนนะครับก็อยู่ที่ <laughs> แค่9เองนะครับแล้วก็มี defense เนาะ defense อยู่ที่ 2,534 นะครับเน้นเลือดยืนนานๆนะ ตัวต่อมาครับผมนะการูด้าแสงนะครับการูด้านี่โอ้โหเรียกว่า rune อาพับมากนะมินิบวกแค่5เองนะครับ มินิบวก12แล้วก็เป็น defense นะครับ HP แล้วก็ HP เพื่อนๆใส่สามารถใส่ HP ล้วนได้เลยนะตัวนี้นะครับก็คล้ายๆกับ rune ของ ในเจ้าฮาปูไฟนะครับนี่ stat ก็ประมาณนี้นะครับเลือดนะครับ HP เนาะ 62,932 นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะก็เป็นเจ้ามนุษย์กิ้งก่านะครับนี่ก็เป็น rune ของกาดเนาะกับเลือดนะครับก็เป็น HP HP แล้วก็ HP นะครับ rune 5ดาวนะเลือดอยู่ที่ 144 นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนว่า แต่ละตัวเนี่ยทำอะไรได้นะทำไมถึงใช้ monster บ้านๆแบบนี้นะครับอ่ะตัวแรกเนาะ ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เก้าหางนะครับเป็นส่วนในของเก้าหางไฟเนาะ เก้าหางไฟขออภัย ส่วนของฮาปูไฟเนาะฮาปูไฟนะครับ ก็จะโจมตีเป้าหมายนะครับหากเป้าหมายอยู่ในสภาพที่ฟื้นฟูไม่ได้นะครับ ก็จะถูกลด attack ลงนะ แล้วก็ทำ damage 165% นะของ attack นะครับ แล้วก็หากเป้าหมายมีเอฟเฟกต์ ฟื้นไม่ได้นะโอกาส 40%ก็จะเรียกว่าลด attack ลง 1 ระดับนะนาน 14 วินะครับ ก็ง่ายๆก็คือศัตรูจะโดนหักดาบ นะครับผมจาก skill นี้นะแล้วก็ ถูก ห้ามฮิวเนาะ skill ที่2นะเป็นการ combo skill 1 skill 1ก็คือ มีโอกาสที่จะฟื้นฟูไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็โดนหักดาบ skill ที่ 2 ก็จะเป็นการโจมตีรอบๆนะครับแล้วก็ทำให้ฟื้นฟูไม่ได้นั่นเองเนาะทำ damage นะครับอัพเต็มเนี่ยทำ damage ถึง602.8 ของ Attack เลยนะครับแต่ว่าตัวเราเนี่ยเน้นนะตัวเราก็คือเน้นเลือดยืนเป็นหลักเนาะ skill ultimate นะครับผมเป็นการฟื้น HP ให้กับพวกรอบๆนะครับแล้วก็เพิ่ม Attack ก็คือ heal แล้วก็ buff ดาบนั่นเองเนาะเรียกง่ายๆนะครับ ฟื้นเลือดค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ 22.7% ของ HP สูงสุดนะครับผม ตัวต่อมาการูด้าแสงนะครับเรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมในส่วนของการูด้าแสง skill 1ทำ damage ใส่เป้าหมายนะครับ skill อีก skill หนึ่งอันนี้ตี skill ตีปกตินะอันนี้เป็น skill ที่1นะ skill กดใช้นะครับก็คือกางปีกเนาะแล้วก็ลด cooldown ให้กับสมาชิกในทีมนะก็เรียกว่าเอาไว้ลด cooldown ให้เพื่อนทำให้เพื่อนเนี่ย skill วนไวขึ้นนะครับ skill ultimate เนาะก็เอาไว้ heal นะครับแล้วก็คืนชีพ monster ที่ตายด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะส่วนหลักๆก็เอาไว้รีคูเอาไว้เร่งเหมือนกับเร่งเกรดอะ skill นี้ไว้เร่งเกรดเรานะเนี่ยเร่งเกรดนะครับ monster เพื่อนเราเนี่ยให้ skill เต็มเนาะ skill เกรดมันขึ้นไวๆนะครับต่อมานะมนุษย์กิ้งก่านะครับข้อดีเลยเนี่ยอยู่ที่ passive นะครับเพิ่มความการต้านทาน crit rate นะครับผมก็คือ พวกบอสเนี่ยนะเวลาโดน passive ไปก็คือจะต้าน cri นะครับก็เรียกว่าต้าน cri 50 เลยนะลด cri ไปเยอะมากนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรทำ damage ใส่เป้าหมายจากของ Attack นะครับแต่เราทำเลือด เยอะอยู่แล้วแหละเนาะอันนี้ก็เป็นการเหวี่ยงมีดทำ damage ตามสัดส่วนของ defense นะครับแล้วก็ ต่อฮิตเนี่ยนะ damage ก็ค่อนข้างเยอะนะนะฮะแต่ว่าหลักๆเราเอา passive มาใช้นะเราไม่ได้เอา skill 1 skill 2เท่าไหร่เนาะอันนี้ก็คือทำ damage เหมือนกันนะครับแต่ว่า damage ที่ทำได้มันก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของวิธีเติบโตนะครับนี่ถ้ำต่อมน้ำตานะครับอันนี้เราลงเลเวล2เลยนะ เราสามารถนะครับกด auto ได้เลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมกด auto ให้ดูนะนี่นะครับเก้าหางไฟ ผมเอามาลองเพื่อนๆผมเอาเก้าหางไฟมาลองนะบอกเลยว่านะครับ เละเทะ <laughs> เละเทะนะอุตส่าห์ไปเปิดมานะจินตนาการอย่างดีเลยว่ามันต้องเก่งมันต้องดีนะครับสรุปเละเทะเลย นะครับตัวที่ใช้ก็จะมีการูด้าเนาะคอรีนแล้วก็ นี่นะไอ้เจ้ากิ้งก่านะครับพลังก็อยู่ที่ 410,000 นะครับเนาะแต่ว่าในส่วนตรงเนี้ยคือดันอ่ะมันจำกัดว่าขอสัก 500,000 อันนี้เราไม่ถึงนะเดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับเดี๋ยวผมลงให้ดู จะลงให้ดูนะว่าพลังห่างเป็นแสนเลยนะเพื่อนๆ แต่ว่าเราจะรอดหรือเปล่านะครับวิ่งมาแล้วนะฮะคาถาให้ใช้เป็นคาถาไฟนะผูกจิตให้เลือกเป็นการูด้าแสงนะครับผม นี่นะก็ตีเข้าไปเห็นไหมดอกแรกก็เกือบตายแล้วนะโอ้โห บอสก็โหดร้ายกับเราเหลือเกินนะครับไม่รู้จะโหดไปไหนนะฮะเป็นดันที่ลงยากเหมือนกันนะตอนแรกก็จินตนาการว่าถ้าเรามีแวมลมแวมลมเรา skill เต็มปกเต็มน่าจะดีนะครับสรุปว่า ไม่รอดนะ ของเพื่อนก็ไม่รอดนะแวมลมนี่แบบอาจจะอยู่ได้นานหน่อยนะแต่ว่าก้าวหางไฟนี่เอามานี่ไม่รอดทุกคนก็ไม่รอดนะ สู้ใช้ monster บ้านๆแบบนี้ดีกว่านะก็รู้ได้นะฮาปู้แล้วก็กิ้งก่าไฟนะครับผมเนื่องจากบอสมันเป็นธาตุ นะฮะธาตุลมเนาะมันก็แพ้ไฟนะลมมันแพ้ไฟอยู่แล้วนะครับก็เนี่ยตีเข้าไปนะทุกคนตีเข้าไปนะ เวลานะครับเนี่ยเห็นไหมเวลาข้างบนเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราฆ่ามันไม่ได้ตามเวลาที่กำหนดนะก็เราก็จะ fail นะครับแต่ทีนี้ ดูนะครับเหลือ4นาทีนะทีมนี้ไม่ได้แบบฟาร์มไวอะไรมากแต่บอกเลยไว้ก่อนนะว่า ฟาร์มค่อนข้างชัวร์นะฟาร์มค่อนข้างร้อยนะครับเดี๋ยวผมขอปรับมุมกล้องให้มันดูดีกว่านี้ก่อน นะครับ นี่เราก็ถ้าเกิดนั่งอยู่ก็กด ulti ช่วยมันนิดนึงนะมันจะได้แรงขึ้นมาอีกหน่อยนะฮะนี่เห็นไหมก็ อีก3นาทีนะ3หลอดดูจากเลือดครับดูจากเลือดเลือดเราไม่ทับไม่ลดเลยอะ คือฝั่งตรงข้ามโดนทั้งหักดาบนะครับบอสโดนหักดาบไปแล้วก็โดน ขี้เข้าไปนะ <laughs> ห้ามขี้เข้าไปนะขี้ลดไป 50% นะครับเรียกว่า โอ้ตีเราทำให้เข้าเลยเราก็ยืนสู้เข้าไปครับใส่ skill เข้าไป ไม่ต้องหลบนะไม่ต้องหลบไม่ต้องอะไรเลยนะเสียเวลานะครับดันพวกนี้ มันเป็นดันฟาร์มทรัพยากรนะครับทางที่ดีเนี่ยเราควรจะ auto มันให้ได้เนาะเห็นไหมตีเกาะแตกดาบหักโอ้โหกิ้งมาครับแล้วทุ่มตัวลงไป ก็ไม่มีอะไรครับผมบอกเลยว่าชิวๆเห็นไหม เลือดเหลือ2หลอดนะครับเวลาเหลือ3นาทีนะครับยังไงก็จบทันอยู่แล้วเพื่อนๆ อันนี้ก็ขอบคุณน้องไอซ์ด้วยนะน้องไอซ์ช่วยคิดทีมมาให้นะครับ ใครมีจินไฟก็ใช้จินไฟแทนได้นะแต่ว่านะครับถ้าไม่มีก็ ประมาณนี้ก็ได้นะทีมมันค่อนข้างหาง่าย up skill ง่ายนะครับบางคนเนี่ย เป็นผู้เล่นใหม่มาเล่นทีหลังนะครับตอนนั้นมาไม่ทันตู้จินไฟเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้บางคนเศร้าเลยนะ จินไฟไม่มีเอาอะไรผ่านดีนี่ผ่านได้เหมือนกันทุกคนนะครับ ผ่านได้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวมาดู rune เดี๋ยวมาดู rune นะครับเดี๋ยวมาดู rune เป็นไงบ้าง rune โอเคไหม นะครับอันนี้ผมได้4เม็ดนะเนื่องจากว่าผมซื้อ part นะครับผมก็ช่วงนี้ค่อนข้างคุ้มนะแล้วก็ rune เนี่ยช่วงแรกๆเก็บไว้หมดเลยนะทุกคนนะเราสามารถไปสร้าง rune ได้นะอันไหนไม่ใช้ก็ อันนี้เอาอาจจะไม่สวยไม่เป็นไรฟาร์มเรื่อยๆนะฟาร์มเรื่อยๆลงให้ดูอีกรอบนะครับผม ลงให้ดูอีกรอบนึงนะครับ บอกเลยว่าไม่ได้มาเพราะความฟลุกนะจ๊ะ มันทุกอย่างมันอยู่ในการคำนวณไว้หมดแล้วนะครับนี่ก็เวลา5นาทีเนาะเราก็ใช้เวลาไปประมาณ 3-4 นาทีนะในการลงดันแต่ละรอบนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมจะไปบวก rune การูด้าให้สุดละนะสงสารมันนะใช้งานมันหนักเลยกันนะ rune บางเม็ดเนี่ยยังบวก9บวก12อยู่เลยนะครับ เพราะถ้าเกิด rune เนี่ยถ้าเกิดเราบวกสุดค่าพลังค่าต่างๆมันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไร auto ไว้ทุกคน นี่นะครับชิวๆเลยเห็นไหมชิวๆเลยทีเดียวเชียวนะฮะ กิ้งมาแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะเหลือ4หลอดนะเหลือ4หลอดเวลา4นาทีนะ เรียกว่าเวลาเหลือเฟือครับทันถมเทเลยทุกคน ผมปรับมุมกล้องให้มันดูง่ายๆเลยนะ เนี่ย damage ก็อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่เรียกว่ายืนไหว ดันนี้นะครับบอกเลยว่าถึงตีแรงแต่ยืนไม่ได้ก็แพ้นะต้อง เน้นยืนไหวแล้วก็เก็บไปเรื่อยๆนะกด ulti ช่วยไปหน่อยครับจะได้ไวเนาะ ในส่วนของออเบียในคาถาผมก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะทุกคนนะ ในส่วนของออเบียเห็นไหมพลังตรงนี้ <laughs> 3ตรงนี้ 340,000เองนะโอ้โหเรียกว่า ใครที่แบบ CP น้อยๆเนาะแล้วก็ ไม่ต้องท้อนะลงได้เหมือนกันนะลงได้เหมือนกันนะครับ สำคัญมากเลยนะอย่างน้อยๆนะถ้าเกิดเราลงสักอาทิตย์หนึ่งนะเราน่าจะได้ rune ไปปรับแวมลมนะครับ ช่อง2 4 6เนี่ยถ้าเกิดเปลี่ยนได้เปลี่ยนเลยนะ rune 6ดาว rune 5ดาว stat มันต่างกันเยอะนะครับ แต่ว่าจะหา op สวยๆเนี่ยน่าจะต้องใช้เวลาฟาร์มกันสักระยะหนึ่งเลยเรียกว่าฟาร์มกันนานเลยทุกคน จะจบแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบนี้นะว่าจะได้ rune อะไรดีๆบ้างนี่ บอสเจ้าบอสเจ้าจะทำอะไรก็ทำไปเถอะนะ นายทำอะไรเราไม่ได้หรอกนะครับ โอ้โหแต่การูด้าตายไปทุกคนรอบนี้นะ รอบนี้การูด้าตายไปแล้วนะครับ นางจะตายสักทีนึง เรียบร้อยครับผมก็ มาดู rune กันขอตำนานโชว์สักทีได้ไหมไม่มีเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ rune นะครับอันไหนไม่ใช้ก็เอาไป craft เอานะไปย่อยเอานะครับเดี๋ยวผมลองไปกดให้ดู นะครับ พวกรูน6ดาวที่เกิดที่เราได้มาใช่ไหมเราก็สามารถนะครับไปที่ รูนนะฮะเราก็ นี่ครับผมแปรธาตุนะประกอบรูนนะครับผมเลือกรูนที่เราคิดว่านะ อันนี้ใช้แล้ว attack เปอร์เซ็นต์นะครับ พยายามใช้รูนชิ้นนี้เดียวกันนะ HP ผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะเป็นรูน6ดาวนะครับ นี่ก็ HP เอาเป็นช่องพวกนี้ดีกว่านะช่องที่ไม่มีคีย์แดมนะฮะอันนี้ได้อยู่ อันนี้ ก็ดีขึ้นมาหน่อยไม่เอา อันนี้มีคีย์แดมครับผม ต้องเก็บไว้นะอันนี้รูนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้โอเคนะครับเดี๋ยวผมประกอบให้ดูนะ ก็จะได้นะครับหลอมขึ้นเป็นเม็ดใหม่ ไม่ได้ดีกว่าเดิมเลยครับแนะนำว่าให้ทำเป็นรูนตำนานดีกว่านะรูน6ดาวตำนานค่อยทำนะครับเนาะจะได้ประหยัด นะครับ ในส่วนนี้ไปเนาะเราก็อาจจะได้ใช้แน่นอนนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Blue Channel ด้วยนะครับแล้วก็ กิล Blue Channel นะครับนี่เลยทุกคนยังมีว่างอยู่นะยังมีว่างอยู่นะครับก็ ตอนนี้เหลืออยู่แค่3ที่เท่านั้นเนาะ ตีกิวนะครับทุกวันเสาร์นะ3 ทุ่มนะครับยังไงก็ มาอยู่ด้วยกันได้นะเพื่อนนะวันนี้ลาไปก่อนนะครับก่อนจะจากกันไป ขอสักทีได้ไหมเปิดมาไม่เคยจะดวงดีเลยทุกคนไปของฟรีนี่แหละ5ดาวสักตัวนึงก่อนนะ ลากันไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ